สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel นะคะอ่ะมาดูของงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วตัวชี้ให้ไม่เข้านะคะ เข้าตัว เข้าตรงนะคะหนึ่งสี่แต่แอดเน้นให้เป็นล่างเนาะมันเข้าบนเนาะแอดเน้นหนึ่งสี่ให้นะคะ ส่วนล่างมันออกห้าห้านะคะ ไม่เข้าเนาะเลขเบิ้ลล่างออกห้าห้าบนออกหนึ่งสี่นะคะ เข้านี่เนาะแต่สามตัวไม่ถูกนะคะสามตัวมันก็ยากอยู่แล้วเนาะถูกสองตัวก็โอเคแล้วนะคะ มาดูงวดถัดไปนะคะวันนี้แอดสรุปให้นะคะได้เก้าชุดนะคะ เน้นที่เลขเก้านะคะ หลักหน่วยเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเนี่ยเพิ่งออกรัฐบาลไทยไปนะคะ แอดให้แปดหกแอดบอกว่าเลขแอดชอบกลับหัวมันก็กลับหัวจริงๆด้วยนะคะ แอดให้แปดหกมันออกแปดเก้าอ่ะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็จะมีแค่เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้านะคะ แล้วก็เก้าเก้าถ้าเด่นอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลขคี่นะคะ ให้มันชนเนาะล่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนที่ชนเก้า เจ็ด ชนหลักสิบที่เลขเจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ดกับหกหลักสิบ แปดเจ็ดเก้าหกเจ็ด แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง จะมีเลขเจ็ดนะคะที่เด่น ถ้าตัวเน้นนะคะ เน้น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เผื่ออีกตัวหนึ่งเนาะ เจ็ดสอง เน้นรัฐบาลไทยมันไม่ออกเผื่อมันมาออกตัวนี้นะคะ ของลาวพัฒนา บนนะคะ บน แต่แอดว่าตัวนี้เด่นที่สุดนะคะ เลขหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง บน อ๋อ ผิด ผิดป้าย หกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด เน้นหลักหน่วยที่เป็นเลขห้ากับเลขหก สามตัวก็จะได้ เก้าศูนย์ห้านะคะ เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า เก้าศูนย์หก เก้าหนึ่งหก เก้า สองหก เผื่อเก้าสองเจ็ดไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เก้าสองเจ็ด เพราะว่าเจ็ดก็เด่นเนาะ หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดกับแปดน่าจะเด่น ศูนย์ โอ้ศูนย์ เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ ไม่ได้ แอดไม่ได้ย่อ ไม่ได้ขยายให้ดูนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ จากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ